ถ้าถ้าเรารู้สึกกับลมหายใจนี่แค่รู้สึกหรือว่า พระอาจารย์แนะนำว่าต้องมี เข้าออกหรือพูดโทอะไรอย่างนี้ค่ะ
พุทโธก็ได้ไม่พุทโธเนี่ยดีที่สุด แค่มีความรู้สึกตามลมสมมติว่าลมอยู่เนี่ยใช่ไหม ลมยาวจนสุด ตอนฝึกใหม่ๆนะ แล้วก็เข้ายาวๆจนสุดก็พักไว้หน่อยหนึ่ง ก็ยาวจนสุดอย่างนี้การฝึกมันเป็นอย่างนั้นฝึกก็หมายถึงเริ่มฝึกอ่ะ ฝึกฝนอ่ะ เห็นไหมเหมือนฝึกทหารฝึกตำรวจอะไรอย่างเงี้ยฝึกก็หมายถึงเริ่มทำก่อนถ้ามันเป็นแล้วเนี่ย นะเหมือนเหมือนเราหัดขับจักรยานเห็นไหม ตอนแรกก็โอ้ล้มมั่ง <laughs> ถลอกมั่งถ้าเราชำนาญแล้วเราวางมือก็ได้ไม่ใช่เหรอ ฝึกพวกนี้ก็เหมือนกัน นะเมื่อมันเป็นแล้วเนี่ยมันจะเป็นเอง ทีเนี้ยมันจะดำเนินของมันไปเอง นะ ฝึกให้มันชินก่อนให้มันเป็นนิสัยก่อน นะ
เช่นเช่นว่าตื่นเช้ามา เอ่อดูลมหายใจก่อนใช่ไหมคะแล้วเวลาไปทำกิจวัตรอะไรก็อาจจะไม่ต้องดูใช่ไหมคะ
ไม่ต้องดูก็ได้
ค่ะ
ตอนนั้นแต่ว่าเมื่อรู้สึกตัวมาก็กลับมาดูได้ตอนในขณะนั้นสักหน่อยหนึ่งเพื่อให้เป็นนิสัยอย่าอย่าทิ้งไปไกลมากนักมันจะไหลไปกับความคิดไง
อ๋อ อืม
เออให้ดึงกลับมาไว้ก่อน <laughs> คือฝึกสติให้รู้สึกตัวก่อนนะ อ่า
แล้วแล้วถ้าอยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไรแล้วเราจะดูลมหายใจค่ะ
ใช่
เราเราควรจะหลับตาหรือว่าเอ่อไม่ต้องไม่ต้องหลับดีกว่า
หลับตาเนี่ยต้องดูตัวเองว่าถ้าหลับตาความคิดจะมากมีกำลังมาก
อ๋อ
แต่ถ้าลืมตาความคิดจะมีกำลังน้อยเพราะมันขยายออกไปหลวงตาใช้ลืมตามากกว่า ต้องสังเกตสังเกตนะ <laughs> เออ